สวัสดีครับ ผู้ชมที่ติดตามรายการ E.TECH Today วันนี้ผมมาบริษัท Federal Electric นะครับ FC อาจจะสงสัยว่าบริษัทอะไร Federal Electric นะครับแต่ถ้าผมพูดว่าบริษัทชาร์ป แต่นึกออกทันทีผมมีความเชื่อมั่นว่าทุกบ้านของเราเนี่ยจะมีผลิตภัณฑ์ของเครื่องใช้ไฟฟ้าของชาร์ปอยู่ โดยเฉพาะหม้อหุงข้าวไฟฟ้า วันนี้เราจะมาดูกันว่ากว่าจะกลายเป็นหม้อเนี่ยมันเป็นยังไงครับเดี๋ยวเชิญตามมาเลยครับ ส่วนนี้เป็นออฟฟิศของบริษัทชาร์ปนะครับสวัสดีครับ คุณเอนนะครับ ท่านรองผอ.อยู่ไหมครับคุณรังสรรค์อยู่นะครับโอเคครับผมสวัสดีครับคุณรังสรรค์ครับสวัสดีครับสวัสดีครับนะครับอันนี้คุณรังสรรค์กองเงินนะครับเป็นรองผู้ในการฝ่ายทรัพยากรบุคคลของบริษัท
สวัสดีครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
Federal Electric เราเรียกชาร์ปแล้วกันนะครับโอเคครับผลิตภัณฑ์ของชาร์ปนะครับมีหลายตัวใช่ไหมแต่ว่าวันนี้เราจะพูดถึงเรื่องหม้อ
เรียกชาร์ปครับ มีหลายตัว อ่า
<laughs> ว่าจะกลายเป็นหม้อกันนะครับขนาดเล็กสุดใช่ไหมฮะ
เล็กสุดฮะคนโสดฮะอยู่สำหรับนักเรียนนักศึกษาอยู่หอพัก
อยู่หอพักนะครับ
อยู่หอพัก
ก็ไม่จะเป็นนักเรียนนักศึกษานะคนทำงานหรือใครก็ได้แต่คนเดียวอย่างผมเนี่ยบางทีเราทานข้าวคนเดียวเพราะผมทานข้าวไม่เหมือนคนอื่นเขาอาจไปข้าวกล้องข้าวไรเบอรี่นะฮะ
ครับ ครับ
ก็ทานคนเดียวเพราะว่าถ้าหุงเยอะมันก็จะได้ทิ้งไกลนะครับอันนี้ พวกซิงเกิลก็คือคนที่โสดอยู่
โสดฮะโสด
หรือคนที่ทานน้อย
ทานเกือบลิตร
อันนี้สำหรับคนที่แต่งงานกันแล้วกัน
เริ่มมีคู่
มีคู่แล้วมีคู่นะครับ
สองคนกำลังดีฮะ
สองคนกำลังดีนะครับก็อาจจะทานหุงเช้าแล้วก็ทานทั้งวันอันนี้สำหรับเริ่มมีครอบครัวเริ่มมีลูกแล้วนะ
มีสมาชิกในบ้านหลายคน
มีสมาชิกในบ้านนะครับอันนี้ก็สามารถจะอุ่นได้นะฮะใช่ไหม
ได้ครับได้ครับ
อุ่นได้นะครับอันนี้ก็อาจจะเห็นทั่วไปแต่อันนี้ผมว่า พิเศษ
นอกจากหุงข้าวปกติก็สามารถที่จะหุงข้าวกล้อง
หุงข้าวกล้องได้
ครับผมทำ
ข้าวต้มได้ไหม
ข้าวต้มได้
ข้าวต้มได้
นะครับทำเบเกอรี่ก็ได้ครับ
เบเกอรี่
จะตุ๋นจะอะไรได้หมดทุกอย่างเลยครับก็จะมีโปรแกรมเซตไว้ให้หมดแล้วครับ
แล้วที่ผม โปรแกรมให้ผมเคยเห็นเขามี
ทำกับข้าว
ทำกับข้าวได้ไหม
ได้ครับได้ครับได้ครับ
อ๋อได้เหรอโอ้
สารพัดประโยชน์นะรุ่นนี้
แบบ อันนี้เขาไม่เรียกว่า 2 3 in 1 นะเขาเรียกว่าอเนกประสงค์จริงๆนะครับ
อเนกประสงค์เลยฮะ
อันนี้ก็ไล่วิวัฒนาการเรื่อยมานะครับอันนี้ก็จะเป็น
ครับ เขาเรียกหม้ออุ่นทิพย์
หม้อสามารถหุงตั้งแต่ตอนเย็นวันนี้พรุ่งนี้เช้าก็เอาไปได้เลยแล้วอุ่นทิพย์อยู่ได้ทั้งวัน
ครับ ใช่ครับอยู่ได้ทั้งวัน
อ๋อนะครับทีแรกผมมองนึกว่าเป็นกระติกน้ำร้อน
<laughs> ตัวนี้ออกมาหลายปีแล้วแต่ว่าเป็นรุ่นที่ดูแล้วทันสมัยที่สุด
ทันสมัยที่สุดมันคล้ายๆเครื่อง
และราคาสูงที่สุด
พวกยานอวกาศ
<laughs> ดู modern หน่อยนะครับ
อันนี้มันเป็นรุ่นกระติก
จะดูคลาสสิกหน่อยฮะคลาสสิก
หน่อยกระติกน้ำร้อนนะกัน
อ่าใช่ครับ
นะครับผมโอเคนะครับแล้วแต่ใครสะดวกชอบแบบไหนนะฮะอันนี้ก็หิ้วได้เหมือนกันนะฮะหิ้วได้นะครับอันนี้ก็ไปปิกนิกได้นะครับ
ครับ ที่ได้ครับ
เอ๊ะผมเคยคุ้นๆนะเนี่ยไอ้ที่มันเป็นเขาเรียกว่า
ชุดผ่า
ที่ผ่าแล้วเนี่ยนะครับจำได้หลายปีก่อนเนี่ยทางบริษัท
ครับ
Federal Electric หรือชาร์ปเนี่ยได้ไป บริจาคให้กับวิทยาลัย E.TECH เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ผ่าให้เรียบร้อยแล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ครับเรามอบให้กับเราเรียกว่าห้องปฏิบัติการการเรียน
ห้องบริการ ของแผนกไฟฟ้านะครับ
แผนกไฟฟ้านะครับ
นะครับ ก็จะเป็นห้องเขาเรียกว่าห้องชาร์ปเลยมีป้ายเป้ยเรียบร้อยเป็นห้องชาร์ปนะครับที่จำได้ก็คือหม้อหุงข้าวไฟฟ้าที่ผ่าให้เรียบร้อยว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ
ห้องครับ ครับ ก็จุดประสงค์ก็เพื่อให้นักเรียนนักศึกษานะครับได้เห็นข้างในเครื่องใช้ไฟฟ้าโดยเฉพาะหม้อหุงข้าวเนี่ยนะครับมันมีอะไรบ้างที่เป็นชิ้นส่วนที่อยู่ภายใน
เด็กเขาได้รู้ของจริงเห็นข้างในว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับแล้วก็ได้เรียนรู้ว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านเนี่ยนะครับที่เกิดจะเสียจะซ่อมจะได้ซ่อมได้ถูกนะครับแล้วก็เป็นวิชาหนึ่งของแผนกไฟฟ้าเรื่องการซ่อมอุปกรณ์ไฟฟ้าภายในบ้านด้วยนะครับ
ครับ
อยากจะให้คุณรังสรรค์เล่าให้ฟังนิดนึงว่าไอ้อุปกรณ์ภายในเป็นยังไงบ้างเนี่ย
ในส่วนของหม้อหุงข้าวนะครับเพราะวันนี้เราเน้นที่หม้อหุงข้าวชิ้นส่วนหลักๆก็จะมีอยู่3ชิ้นส่วนแรกนะครับที่มีลายสวยๆนะครับเราเรียกหม้อนอกส่วนที่2ตัวนี้สำหรับที่เราใส่ข้าวแล้วก็หุงนะครับเราเรียกว่าหม้อใน
ข้าวหุงค่ะ มาไหนก็มีฝา
แล้วก็ส่วนที่ 3ก็จะเป็นฝาหม้อนอกนะฮะก็จะมีชิ้นส่วนนะครับข้างในค่อนข้างเยอะ
อันนี้
ยกตัวอย่างนะครับแผ่นที่เราเห็นเราเรียกว่าแผ่น heater plate หรือภาษาไทยก็คือแผ่นความร้อนเป็นตัวที่กระแสไฟส่งเข้ามานะครับแล้วทำให้
แผ่นความร้อนอ๋อ
มีการถ่ายเทความร้อนจากตัวแผ่นความร้อนมาที่หม้อใน นะฮะทำให้น้ำเดือดแล้วก็ข้าวสุก
ครับครับผม น้ำเดือดแล้วข้าวสุกตามเวลาที่กำหนดไว้
ใช่ครับ
อันนี้ต้องวิศวกรต้องคำนวณเรียบร้อยแล้วนะ
คำนวณเรียบร้อยครับข้างในก็จะมีชิ้นส่วนอะไรต่างๆหลายอย่าง
ครับผม เนี่ย มีตัว
ตัวสวิตช์เปิดปิด
เปิดปิดสวิตช์เปิดปิดนะครับแล้วก็อุปกรณ์ไฟฟ้านะครับแล้วก็น็อตยึดต่างๆนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ตัวตามโครงต่างๆออกมาตรงนี้นะครับจะเห็นลักษณะคร่าวๆนะครับว่าหม้อเนี่ยนะครับมันมีอยู่3ส่วนนะครับลายผลิตที่เราจะไปดูเนี่ยมันมีกี่ลายผลิตมีขั้นตอนยังไงบ้างครับ
ครับ ครับมันจะมีอยู่ 4-5 ขั้นตอนง่ายๆนะครับเพื่อให้เห็นภาพขั้นตอนแรกเราเรียกว่า store วัตถุดิบ
สตอวัตถุดิบ
store วัตถุดิบก็คือวัตถุดิบที่เราสั่งเข้ามาทั้งในทั้งต่างประเทศนะครับเป็นพวกวัตถุดิบจริงๆเลย
หมายว่าตรงนี้จะมาขึ้นเป็นนี้ได้มันต้องมาจากแผ่นเหล็ก
ครับเป็นแผ่นเหล็กแผ่นอลูมิเนียมตัวนี้เป็นสแตนเลสนะครับแต่ละตัวก็จะเป็นแผ่นดิบๆมาเลย
เป็นวัตถุดิบมาเลยนะครับโอเค
เป็นวัตถุดิบมาเลยแล้วหลังจากที่เป็นวัตถุดิบแล้วนะครับเขาก็จะส่งเข้าไปตามเครื่องจักรต่างๆนะครับซึ่งอันนี้ก็จะเริ่มเข้าสู่กระบวนการผลิตแล้วก็จะต้องไปปั๊มขึ้นรูปเนื่องจากพอแผ่นเหล็กมันเป็นแผ่นมานะครับต้องไปปั๊มขึ้นรูปนะฮะทั้งชิ้นเล็กชิ้นน้อยนะครับเยอะแยะไปหมดเลยซึ่งจุดที่2ที่จะพาท่านผอ.ไปดูก็คือ
เป็น
เราเรียกว่าส่วนงานปั๊มแบนๆเนี่ยฮะปั๊มขึ้นรูปนะฮะเป็นรูปทรงต่างๆทั้งชิ้นเล็กชิ้นน้อยจุดที่3ที่จะพาไปชมนะครับก็คือพ่นสีขึ้นรูปแล้วเราก็จะไปล้างไปเคลือบสารเคมีแล้วก็พ่นสีก็จะพ่นให้เป็นสีขาวแบบนี้
อ๋อสีขาวครับผม
นะครับแล้วก็ที่สำคัญคือว่าเราก็จะมีการ painting ด้วย
อ๋อเป็นลายอย่างนี้
คนไทยนี่ชอบฮะหลังจาก painting แล้วก็ถือว่ากระบวนการผลิตชิ้นส่วนเนี่ย เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะพาท่านผอ.ไปชมจุดที่ 4 ก็คือลายประกอบ
อ๋อลายประกอบ
ก็คือก็จะเอาชิ้นส่วนต่างๆเนี่ยครับมาประกอบนะครับ
มาประกอบมาขันน็อตมาประกอบแต่ว่าทั้ง3ส่วนคือหม้อนอกหม้อในฝามาประกอบกันอ๋อโอเคครับ
ประกอบกันครับ หรือแม้แต่ฝาเนี่ยเราเห็นมันต้องมีชิ้นส่วนพลาสติกนะครับเราก็ต้องมาประกอบ
อ๋อข้างในอยู่มีไอ้ตรงพลาสติกมันก็ต้องอยู่อีกส่วนหนึ่ง
ทุกอย่างก็ต้องมาประกอบเป็นรูปเป็นร่างเป็นสินค้าแล้ว
แล้วก็ ฝาที่เป็นสเตนเลสก็มาอีกทีหนึ่งนะครับมาประกอบกันนะครับ
ใช่ครับ คือฟังตอนนี้ก็ยังนึกภาพไม่ออกเดี๋ยวเราไปดูของจริง
ครับ เดี๋ยวไปดูของจริงกันครับครับครับ
ในโรงงานเลย
FC ครับไปดูกันครับ ครับอันนี้ก็จะเป็นโรงงานนะครับจะมีลายผลิตอยู่ด้านในผมถามคุณรังสรรค์นิดนึงสมมุติว่าคนผ่านรถผ่านมาถนนวัดกิ่งแก้ว
ครับ
แวะเข้ามาบอกเขาเข้ามาดูหน่อยได้ไหม
อ๋อเป็นความลับทางธุรกิจฮะ
มาธุรกิจถ้าอยากจะนึกเข้ามาอยากจะมาดูไม่ได้นะฮะ
ไม่ได้สถานศึกษาขอมาศึกษาดูงานเรายินดี
อ๋อ
หรืออย่าง e-tech ทำโครงการความร่วมมือกับเราเรายินดี
ครับผม
นะฮะที่จะเปิดให้เยี่ยมชมได้เลยครับ
แต่ว่าเข้ามาทั้งห้องเข้ามาหลายๆคนเข้ามาผมว่ามันน่าจะวุ่นวาย
ครับ
แล้วพนักงานจะเสียสมาธิด้วยอะไรด้วยนะครับแล้วก็บางทีถ้าเสียสมาธิขึ้นมาเนี่ย มันอาจจะมีอุบัติเหตุทางการผลิตก็ได้แล้วอาจจะมีผลต่อพนักงานนะครับอันนี้ก็เป็นโอกาสพิเศษเปิดโอกาสให้กับทางวิทยาลัย
ครับ
E-TECH ของเรานะครับทำรายการ E.TECH Today นะครับเป็นพิเศษนะครับจะขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวเข้าไปด้านในกันนะครับครับผมครับ
ครับผม ครับยินดีเลยครับเชิญเลยครับ อันนี้ก็จะเป็น store วัตถุดิบเป็นวัตถุดิบที่เราสั่งนำเข้าแผ่นเหล็กครับ
แผ่นเหล็กเป็นสแตนเลสหรือเป็นเหล็กธรรมดา
เป็นเหล็กเหล็กพิเศษเลยฮะเวลามามันมาเป็นแผ่นแบบนี้ครับเราเคยเห็นแต่หม้อที่มันขึ้น
เหล็ก อ๋อ ขึ้น
รูปทรงแล้วแต่เวลาตอนมามันมาเป็นแผ่นแบบนี้
รูปแล้วอ๋อ มันเริ่มมาต้องเป็นแผ่นเหล็กก่อนนะครับเป็นแผ่นๆขึ้นมานี่เป็น
แผ่นเหล็กครับ ครับ
เยอะมากเลยนะครับเพราะสามารถผลิตได้วันหนึ่งเท่าไหร่
ผมให้จานทายว่าวันหนึ่งเราน่าจะอยู่สักวันประมาณเท่าไหร่
ตั้งแต่ลายตั้งแต่เริ่มขึ้นเอาเหล็กมาปั๊มจนกระทั่งถึงเสร็จเลยใช่ไหมสามารถจะเสร็จภายในวันเดียว
ใช่ครับ ใช่ครับ
วันหนึ่งผมว่าประมาณนัก1,000 ใบเอา
เราทำงาน7 วัน 24 ชั่วโมง
อ๋อ7 วัน 20 แสดงว่าวันหนึ่งก็ต้องมี3
เฉพาะ product
กะ
2 กะฮะ
2 กะด้วย 12 ชั่วโมงอ๋อได้รับโอทีไปโอเคครับ
2 กะ ครับ โอทีด้วย ใน1วันเนี่ยเราจะต้องผลิตโดยเฉลี่ยนะฮะไม่มีวันหยุดเลย
ครับ
365 วัน
ครับ
วันละ 10,000 ใบ
อุ้ย
เฉพาะหม้อหุงข้าวนะฮะ
10,000 ใบผมทายแค่1,000 ใบนะครับ10,000 ใบเฉพาะหม้ออย่างเดียวหมายความว่ารวมทุกขนาดใช่ไหมฮะหรือว่าเฉพาะขนาด
ใช่ฮะรวมทุกขนาดรวมทุกขนาด
ทุกขนาดตั้งแต่ที่เราเห็นตั้งแต่ตั้งแรกแล้วว่าขนาดทานคนเดียวจนกระทั่งถึงทานทั้งครอบครัว
ครับ
แล้วมันมีไซส์ใหญ่สุดที่แบบทานเป็นอุตสาหกรรมก็มี
ใช่ที่เป็นอุตสาหกรรมเป็นภัตตาคารเพราะว่าปีหนึ่งเนี่ยเราจะต้องส่งขายไม่ต่ำกว่า3 ล้านชิ้น ต่อปี
วันหนึ่งก็ 10,000 ถ้า 365 วันก็เฉลี่ย
10,000 ก็3 ล้านกว่า
3 ล้าน 6 3 3 ล้าน6แสน
ถ้าเฉลี่ยวันหนึ่งประมาณ 10,000
10,000 ใบถ้า300กว่าวันก็3 ล้านกว่าใบโอ้โหคนไทยกินไม่ไหวครับ3 ล้านกว่าใบส่งขายที่ไหนบ้างเนี่ย
ก็ในย่านอาเซียนทั้งหมดเลยครับ
อ๋อในอาเซียนทั้งหมดส่งขายทั้งหมด3 ล้านกว่าใบวันละหมื่นโอ้โห
ครับ ครับแล้วก็จะมี OEM จากประเทศต่างๆยี่ห้อต่างๆด้วยที่ไม่ใช่ชาร์ป
อ๋อหมายความว่าผลิตแล้วมาประทับตายี่ห้อนั้นอ๋อ OEM อีกทีหนึ่งนะครับถ้าใครบอกว่าวันนี้มาบริษัท
ใช่ใช่ใช่ ครับ
Federal Electric คงงงอ่ะแต่ถ้าบอกว่าชาร์ป
ครับ ครับ
เหมือนกับที่ e-tech บอกว่าวันนี้มาวิทยาลัยเทคโนโลยีภาคตะวันออกหลายคนจะงงว่าวิทยาลัยไหนแต่ถ้าบอกวิทยาลัย
งง
e-tech
<laughs>
ทุกคนจะรู้จักนะครับ
ทุกคนรู้จักใช่ครับเช่นเดียวกัน
ที่เดียวกันเพราะนั้นเรามีชื่อคล้ายๆกันก็คือ e-tech กับชาร์ป
ครับ
โอเคอันนี้ไปต่อนะครับอันนี้ก็คือที่เป็นวัตถุดิบนะครับออกมา
ครับ ครับ
เป็นต้นที่ว่าเราผลิตวันละ 10,000 ใบนะครับ
ครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไป
ต่อไปเรา ขั้นตอนต่อไปครับเชิญนะครับ ครับทางท่านผู้ชมเห็นแล้วนะครับเมื่อกี้เป็นเหล็กแผ่นๆนะครับแต่แล้วกระบวนการก็คือจะตัดเป็น
ครับ
แผ่นวงกลมนะครับเมื่อเป็นแผ่นวงกลมเสร็จแล้วก็จะเป็นเครื่อง ครับเครื่องอัตโนมัติส่งเข้าไปครับเขาเรียกว่าขึ้นรูปนะครับ
อันนี้ก็จะเป็นชิ้นส่วนของที่อยู่ในหม้อหุงข้าว
อ๋อเป็น ชิ้นส่วนที่อยู่ภายใน
ครับ
ครับผมแล้วก็ส่งเข้าไปบางส่วนเนี่ย ก็อาจจะไม่ได้ใช้เครื่องจักร 100% อันนี้แขนกลส่งเข้าเครื่องปั๊ม ก็ยังต้องใช้คนอยู่นะครับยังต้องใช้คนอยู่นะครับอันนี้เป็นฝาครอบภายในใช่ไหม
ใช่ครับ
ฝาครอบภายในข้ออันนี้จะขนาดใหญ่หน่อยเนาะ
ครับหม้อขนาด
อันนี้จะเป็นกึ่งอุตสาหกรรมไหม
ใช่ครับ รุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่นประมาณ5 ลิตรนะครับ
อ๋ออันนี้
ไซส์ใหญ่เลย
D5 ก็คือขนาด5
ครับ
ลิตรนะครับอันนี้ จานรองนะครับขนาด5
ครับ
ลิตรนะครับเสร็จแล้วก็เข้ามาผ่านกระบวนการอีกทีหนึ่งนะครับก็จะส่งไปเรื่อยๆ
ใช่ครับ ได้ครับจะเป็นทอดๆไป
ไปทอดไปเรื่อยๆนะครับอันนี้เขาเรียกว่าลายผลิตของแต่ละขั้นตอนครับ
ครับ ครับ ที่ถ้าด้านหลังท่านผอ.ก็จะเป็นปั๊มที่เป็นตัวหม้อนอก
ก็จะเห็นว่า เมื่อกี้เหล็กที่เป็นแผ่น
เป็นแผ่น
ก็จะตัดเป็นวงกลม
ตัดเป็นกลมๆมา
ตามขนาดว่าเราจะขนาดกี่ลิตรนะครับเป็นแผ่นแล้วก็เข้าปั๊ม
ใช่ครับ รุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่น4 ลิตรนะ
อ๋อ
D4
อันนี้40ก็คือขนาด4 ลิตรนะครับขนาด4
ครับ
ลิตรเมื่อกี้ที่ปั๊มนั้นเป็น 5 ลิตรนะครับก็แล้วแต่
นี่ 5 ลิตร ก็จะมีแขนกลเป็นตัวช่วยหยิบจับ
อ๋อครับ
นะฮะ
เพื่อความปลอดภัยนะครับ ท่านในระบบของเราเนี่ยนะครับก็จะมีเขียนโปรแกรมให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็เครื่องจักรก็ทำงานระบบนี้เรียกบอกว่า automation คุณทราบอยู่แล้วนะครับนี่ก็เป็นขั้นตอนนะครับสิ่งต่างๆเนี่ยก็จะเราต้องรับนักศึกษาเข้ามาทำงานนะครับแต่นักศึกษาบางคนที่มาทำงานต้องใช้ความรู้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่านักศึกษาแต่ละคนนั้นเป็นยังไงบ้างนะครับ
ครับครับเชิญครับ ระหว่างทางเราเจอน้องสองคน
โอเค
นะเป็นช่างเทคนิค
เอาล่ะสวัสดีครับ สวัสดีลูกโอเคครับเดี๋ยวขอคุยหน่อยลูกขอคุยหน่อยครับ
น้องสองคนเป็นน้องที่เข้าร่วมโครงการ3ม
อ๋อโครงการ 3 ม
กับเรา นะครับ
เป็นแสดงว่าศิษย์เก่าอีเทคทั้งคู่โอเคครับ
ใช่ครับ ครับจบทางสาขาแมคคาทรอนิกส์
สาขาโอสาขาแม่ค้านี่หายากด้วยนะครับ
ซึ่งเป็นสาขาที่ดูแลโดยตรงเกี่ยวกับพวกแขนกลหุ่นยนต์
เมื่อกี้เห็นกำลังทำอะไรอยู่ลูก
ตะกี้เป็นการเซตตำแหน่ง robot ฮะ
อ๋อในตำแหน่ง robot หมายความว่าเป็นเรื่องของการเขียนโปรแกรมใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อทีแรกผมนึกว่าโปรแกรมเนี่ยต้องให้วิศวะเขียนหรือไปจ้างบริษัทต่างๆมาเขียน
เรา ระดับช่างเทคนิคปวสเราก็ทำได้
อ๋อเราปวสทำได้เลยบางคนช่วยกันทำโอเคนะครับหนูเรียนมาจากที่วิทยาลัยแล้วก็มาเขียนได้เลยใช่ไหม
ใช่ครับ ก็ทางวิทยาลัยก็สอนมาในขั้นพื้นฐาน แล้วก็มาเรียนต่อที่นี่อีกนิดหน่อยครับ
อ๋อหมายความว่าการเขียนโปรแกรมที่จะเซตระบบเป็นลายผลิตขึ้นมาเนี่ยนะครับหลายคนอาจจะคิดว่าโปรแกรมเหล่านี้จะต้องให้วิศวะมาคนเขียนหรืออาจจะต้องจ้างบริษัทต่างๆมาเขียนโปรแกรมต่างๆซึ่งมันมีแขนกลอยู่นะครับอันนี้แจ้งทาง
ครับ
FC ว่าก็เป็นนักเรียนระดับปวชต่อปวสหรือจบป .6 มาเรียนปวส สาขาแมคคาทรอนิกส์ใช่ไหม
ใช่ครับ
นะครับก็สามารถจะเขียนโปรแกรมนี้ได้นะครับที่นี่เรากำลังเรียนวิศวะอยู่ใช่ไหม
ใช่ครับ
กำลังเรียนวิศวะเป็นโครงการที่ทางชาร์ปเนี่ยนะครับร่วมมือกับ e-tech แล้วก็มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีมหานครให้เด็กโครงการ3 มเนี่ยเรียนจบปวสแมคคานะครับแล้วก็เรียนต่อปริญญาตรีทางชาร์ปส่งให้เรียนฟรีเลยใช่ไหม
ครับผม
<laughs> ขอบคุณมากนะครับโอ้ยเป็นโอกาสของเด็กด้วยนะครับก็เรียนปวชใช่ไหม
ใช่ครับ
ปวชสาขาอะไร
ไฟฟ้าครับผม
ไฟฟ้าแล้วนี่ลูก
ไฟฟ้าเหมือนกันครับ
ไฟฟ้ามากันแต่ว่ามันจบสาขาไฟฟ้าเนี่ยคือสามารถจบทั้งไฟฟ้าทั้งอิเล็กนะครับหรือม.6 อะไรก็ได้นะครับมันมีโปรแกรมให้เรียนนะครับถ้าสมมติว่าจบม.6 ช่างยนต์ก็ได้ถ้าอะไรก็ได้นะครับแล้วก็เข้าในห้องของตัวเองนะครับไฟฟ้าก็จะเรียนคู่กับทางแผนกไฟฟ้าอิเล็กก็อีกห้องหนึ่งต่างหากเพราะว่ามีพื้นความรู้เหมือนกันแต่ว่าสาขาแมคคาทรอนิกส์เนี่ยที่เรียนว่าเป็นสาขาที่ตลาดต้องการแล้วก็ขาดแรงงานขนาดนี้ด้วยนะครับอันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่น้องทั้งคู่นั้นนะครับกำลัง เขียนโปรแกรมลายผลิตของหม้อหุงข้าวไฟฟ้าอยู่นะครับ หมายความว่านอกจากลายผลิตตรงนี้แล้วเราเขียนลายอื่นที่มีเครื่องแขนกลต่างๆอยู่ใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเคนะครับถามว่ายากไหม
ก็ไม่ถือว่ายากมากครับ แต่ว่า
ยาก แต่ถ้าเราเรียนสาขานี้มาก็ไม่ยากเท่าไหร่นะครับโอเคแล้วเรียนตอนนี้เรียนปริญญาตรีอยู่ชั้นปีไหนหรือว่าเรียนจบแล้ว
ใช่ครับผม ตอนนี้เรียนอยู่ปี3ทั้งคู่เลยครับ
ทั้งคู่เลยนะครับโอเคก็เอาความรู้ระดับปริญญาตรีมาพัฒนาที่นี่ต่อไปอีกทีหนึ่งนะครับอันนี้ก็เป็นโอกาสอันดีเรียนท่านผู้ชมว่าสาขาแมคคาเนี่ยเป็นสาขาที่ตลาดต้องการแต่เด็กก็อาจจะเรียนน้อยหน่อยนะครับเพราะว่ามันอาจจะยากนิดนึงแต่ว่าจริงๆแล้วก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับขึ้นอยู่กับตัวเราเป็นหลักนะครับโอเคอันนี้ก็จะเป็นลายผลิตเดี๋ยวหนูทำงานต่อลูกโอเคนะครับ
ครับ